กำลังจะเอานะคะถังขยะนะคะ ไป ไว้นะคะในจุดต่างๆนะคะนี่ค่ะพี่ไทยบ้านนอกแล้วก็โจ้นะคะ มาแล้วค่ะ เอาใส่รถมาแล้วนะคะ จะไปลงเป็นจุดเป็นจุดนะคะ นี่ค่ะ เอาไปแล้วนะคะ
ขยะที่บ้านก็มีนี่นะ
อืมค่ะ นี่ค่ะมาช่วยกันนะคะ ช่วยกันเอาทั้งขยะลงนะคะ เอาลงไว้เป็นจุดต่างๆนะคะ เมื่อวานก็พากันเจาะรูนะคะ ใช้บ้านนอกนะคะ จะมีที่ทิ้งขยะแล้วนะคะ มีถังเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ ค่ะ ที่โดมนะคะ เจ้าแม่โสรภีนะคะ ก็จะเอามาไว้เป็นจุดเป็นจุดเลยนะคะ ให้เขาได้ทิ้งขยะนะคะ
อันนั้นความไว้พี่ไทยอันตัวนั้นความไว้
นี่ค่ะ
ก็ นำถังขยะมาไว้แต่ละจุดแล้วนะคะ
จุดนั้นจุดนี้นะคะ เอาถังขยะที่ค่ะ
อันนั้นความไว้เลยเดี๋ยวยุงมันไป
มา
ค่ะสาวขอบคุณมากค่ะ
ไข่
นี่ค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ เต็มรถเลยนะคะถังขยะที่จะเอาไป
เวลามีน้ำขยะมันก็ซึมลงดินเลย
สามช่องเลยจ้าคู่กันเลยนะคะ
เดี๋ยว ล็อกไว้กันปิว
นี่ค่ะมาดูแล้วนะคะ นู่นนะ
กัน
เป็นไรลูกหลานเต้นน้ำฝนบ่
มาค่ะแม่บุญถินค่ะค่ะ มาดูกันนะคะทำ
เขียนพอดี
อ้าวทำไมโทรศัพท์ลุงดำไอ้ลุงพันธุ์มืดตื้อเลย
ตอนนี้เรากำลังเอาถังขยะไป
แบตหมดอีกมั้ง
ขอบคุณค่ะ
วางตามจุดต่างๆนะฮะ
ขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวแล้ว
นะครับคือจุดที่หนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่งนะคะเนี่ยมาวางเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะจะมาวางถังขยะนะคะ
ครับนี่นะครับ FC นะมาวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่หนึ่ง
ลุงพันธุ์
เอา
ทำไมโทรศัพท์ลุงพันธุ์ถึงมืดตื้อๆแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทำให้
นี่ค่ะ
แบตหมดบ่
มันดีๆดิ
โทรศัพท์มืด
เปรี้ยวหูจักเอามาทิมเด้อทางขยะน่ะขยะน่ะนะมีทางให้เหรอ
<laughs> ค่ะลาเจียวหนูก็มาค่ะยายจ๋าจ้าค่ะ
เดี๋ยวมาขาบอย่างเดียวเด้อเปรี้ยวเด้อ
อ้าวมีล็อกได้ด้วยเหรอตั้งเวลาไว้เหรอ
สวัสดีจ้าคุณพี่พี่คุณจีรพงศ์นะคะ
เดี๋ยวจะเปรี้ยวเล่นนะคะผมจะเปรี้ยวตรงนี้
ตั้งได้เหรอ
บอกแล้วมัน
ค่ะขอบคุณนะคะจอมดาบนะคะ
นั่นแล้วเต็ม
อ๋อโทรศัพท์เต็ม
ลุงพันธุ์มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์หน้าจอมืดนะคะ
พี่นุ่นนานะคะ
ขอบคุณทางช่อง
<laughs>
เพราะฉะนั้น
ลา
TP Channel
โทรศัพท์
เจียว
ค่ะ
ไอ้ลุงพันธุ์มา
นะคะมาแล้ว
ขอบคุณคุณสมยง
ดูดจากนี่ก็ได้
นะคะ
ดูจากไลฟ์สด
สีวิเศษ
เอามา
นี่ก็ได้
นะคะสวัสดีแล้วจ้าสู้ๆค่ะขอบคุณคุณ
ไว้นะคะมาไว้เป็นจุดๆนะคะนี่ค่ะเยอะมากเลยนะคะ
ธัญรัตน์นะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณกองกันด้วยขอบคุณค่ะ
จะได้ไม่ต้องมาวนนั่นไง
จะเอาไปวางเป็นจุดเป็นจุดเลยนะคะ
คุณ พักเกียรติสวัสดีค่ะนะคะคุณธัญรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะคะทักทายสวัสดีค่ะ
รถพี่ไทยบ้านนอกก็ทำ
สวัสดีทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ
โรงเหล็กขึ้นไปแล้วค่ะ ต่อขึ้นเพราะว่าขยะเยอะค่ะ
37 ท่านรับชมอยู่นะคะขอบคุณค่ะนะคะไลค์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต่อทีพีไปนาแม่ผู้ใหญ่นะคะแม่ออฟกกอกค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะล่าเจียวนะคะ ครับพี่จอมค่ะ
ผัดกันกับนานะคะหนูนาเพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะ
มาแล้วนะคะคุณพี่ๆนะคะ
สวนทางกันพอดีนะคะ
สำหรับสติกเกอร์หัวใจพลังบวกนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่ๆนะคะ
หนูนากลับมาจากนาแม่ออฟพอดีพี่ต่อก็ไปนะคะไปกับพี่
เสรีเมืองขุนนะคะแม่ทีนมาแล้วครับค่ะคุณเสรี
หนูนาพาไปไหนนะหนูนาพาไปไหนนะ
ไปนาแม่ออฟมาค่ะ
นะ
ไม่ใช่ช่อง
ค่ะเขาพาไปดูค่ะ
หนูนาพาไปดู
ไปนาแม่ออฟมา
อืม อืม
พี่ล้อมพี่ล้อมขำ
อืม
เลยเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งกลับจากแม่ออฟมา
พอดีเข้าไปนอกมาพอดี
ใช่
อืม
อันนี้ช่องหนูนาพาไปดูนะคะทุกท่าน
ค่ะคุณกิ่งอ๋อค่ะไม่เห็นคุณกิ่งนานสวัสดีค่ะเข้ามาชมให้
เอ้าแฟน ของแฟนชื่ออะไรนะ TC อะไร นะ
TC Channel ค่ะ
กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะคุณกิ่งนะคะ
TC Channel กับหนูนาพาไปดูแต่เมื่อกี้บอกไปบ้านไปนาไม่ออฟมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้แม่บุญถิ่นกกก่อนนะ FC
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ายังไงฝากไปกดติดตามช่องน้อยๆด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณลอมนะคะ
พี่ล้อมขำใหญ่เลยนะคะ พี่ล้อมพี่ลาวันนะคะขำใหญ่ถามว่าหนูนาพาไปไหนนะหนูนาบอกว่าไปนาแม่ออฟมา
ค่ะเสรีนะคะเมืองขุนสวัสดีครับคุณกิ่งค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะคุณกิ่งก็ไม่ได้ไปติดตามนานแล้วนะคะ ก็ต้องขอกราบ
ลุงพันธุ์ได้หรือยังเนาะโทรศัพท์เพื่อนน่ะ
ขออภัยนะคะที่ค่ะ
ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อค่ะ
คุณณนพรลุงพันธุ์ขยันมากค่ะค่ะ
เราได้ส่งไม้ได้เราได้บูทไม้งามๆได้บูทเราเทขนาด
ขยันจริงๆค่ะ <laughs> ค่ะ
ส่งเราสิได้บ่เปื้อนเวลาไปถิ่มขยะเนาะ
กำลังลุยนะคะ
ข้างบนน้องโจ้กกอกนะคะ
คุณกิ่งดีครับค่ะขอบคุณค่ะคุณกิ่งก็มาตั้งนา
อันนี้พี่ล้อมพี่ลาวัน Channel ค่ะ
นนะคะมาตั้งแต่แรกๆนะคะ
หนูนาพาไปไหนมาไปนาแม่ออฟมา
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณกิ่งค่ะ ค่ะ
โอ้ยขำ เขินมัตนาแม่ออฟพอดี
บ่
เออ
ข้อยบ่รู้จักว่าชุมเจ้าไปนาข้อยเลยบ่ได้ไป
มันได้ล้างรถจีนอยู่ คือข่อยขี่รถตากฝนไป
อ๋อ
ตอนนี้ได้จังหวะฝนเอี้ยนพอดีเลยนะคะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วนะคะไปนาแม่อ๊อฟมานะคะ
ฝนเอี้ยนพอดีเลย
แม่ถินไม่ได้ไปกับเขานะคะเพราะว่าฝนตกนะคะ
คงไม่มั้ง
นี่ค่ะมาจุดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปเป็นจุดเป็นจุดนะคะ
พี่ว่าคุณยุกิ
ค่ะคุณยงดีครับค่ะ
คุณยุกิอยู่
มานะคะคุณยงขอบคุณนะคะคุณกิ่งค่ะเสรีเมืองขุนสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะ มานะคะมาอยู่ที่นี่นะคะหลายคนนะคะหลายช่องนะคะจะเอาถังขยะไป ไว้เป็นจุดเป็นจุดต่างๆนะคะที่ค่ะ มีคนที่มาทิ้งขยะนะคะไม่เป็นที่เป็นทางนะคะก็เลยมีถังแล้วนะคะมีถังขยะเยอะแล้วค่ะตอนนี้จะได้ไปวางไว้นะคะ
ถังเมื่อวานนี้แอดไนเจาะ
ค่ะจะได้สบายนะคะลุงพันธุ์ก็จะมาเอาขึ้นรถไปเลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ไปวางตามจุดต่าง
มาแล้วมาแล้วค่ะ มาดูหลายท่านนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ พากันทำนะคะถังขยะนะคะเก็บเอาไปไว้นะคะ
ความว่างนะ จัดการกับโทรศัพท์เพิ่ม
ของท่านมันหนักโพดเดี๋ยวคอยเอาใส่ของข่อย
ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะนู่นน่าแม่ถินนมเปรี้ยวกับเพื่อน
อ่ะถือเอาขากล้องท่านไป เดี๋ยวคอยใส่ขากล้องของข่อย
นมเปรี้ยวกับเพื่อนนะคะ
โจ้กกอกจัดการกับถังขยะได้5ถังนะคะน้องนาย
อ๋อค่ะ
กำลังจะจัดการ
แรกบ่ได้แล้ว
เตรียมไว้ตามจุดต่างๆเรามาตามลุ้นกันนะ
กินอะ กินอะไรคะระวังเศษ
เอาวางไว้ก่อน
คะว่า
อาหารเน่าเด้
เดี๋ยวเอาขากล้องค่อยไป
14 ถังจะไปจุดไหนบ้างนะคะ
อค่ะ น้องปวดท้องนะค่ะหนูนาดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะนมเปรี้ยว
เอาขากล้องท่านก็ได้ ใส่ไปน้ำกันนะ
14 ถังจะไป
ไม่ให้กินนะคะ
คอยเก็บขากล้องเข้าไป
ไหนนะคะถังแรกอยู่ข้างโรงแม่โสระพีแล้ว
เดี๋ยวก็จะเอาไปนะคะเป็นตามจุดตามจุดนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
<laughs> ดูแลดีมากเลยนะคะหนูนาค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะให้
มาแล้วมาแล้ว 7ท่านแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณทางช่องสเตชันนะคะแอดมิน
เดี๋ยวฝนจะตกนะคะมาดูนะคะว่าจะเอาลงที่ไหนอีกนะคะ
ที่ดูแลช่อง สเตชันแล้วก็ ท่านที่เข้ามารับชีม
สบายด ครับคุณกิ่งค่ะสบายดีค่ะ
ที่ไว้วางใจให้แอดมินนะได้ดูแลช่องนะคะ
<laughs> คุณกิ่งนะคะ เป็นช่องเล็กๆครับ คุณกิ่งค่ะ คุณโออารันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทีนเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะขอบคุณนะคะ คุณโออารันนะคะ มาแล้ว โออารันนะคะ คุณเสรีเมืองขุนนะคะ สวัสดีครับคุณนุนาค่ะนุนาก็มาแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ว่าจะเอาขยะไปลงนะคะ รวมๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลุงพันธุ์ก็จะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะโอคุณโอนะคะ ไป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 ค่ะ
ตามไปหรือจะนำไป
ตามไปนะคะ เดินนะคะ ถังขยะเต็มรถนะคะ
เรื่อง สตอรี่แม่
ค่ะสบายดี
อวยรถก่อน
นะนาจ้าสบายดีนะคะ ไปกลับรถแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไป
ไปนอกไปกลับรถ
บ้างใดบ้างใดสองตัวนี้เนอะ กวนสตอรี่นี่เนอะ
ค่ะฝนตกนะคะ
เรียกว่ายังมางับนะลูก
กำลังมานะคะ ไปกลับรถค่ะลุงพันธุ์ มาแล้วไปกลับรถมาแล้วนะคะ จะเอาถังขยะนะคะ ไปวางแล้วค่ะ วางไว้ในจุดต่างๆนะคะ ค่ะ สบายดีคุณโอนะคะ มาแล้วไปแล้วค่ะรถนะคะ ไปไว้ในจุดต่างๆแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตามไป อ้าว ค่ะ ไปลงแล้วนะคะโอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ